สวัสดีงามๆครับสวัสดีงามๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้อยกำลังเคี่ยวน้ำผักอยู่นะครับเนาะ ขนวัตถุดิบมาจากบ้านเฮาพะเยาหลายหลายครับ น้ำผัก ผักกาดดอกช่วงนี้กำลังหางามนะครับเนาะ <coughs> ดอกเรื่องงามขนาด เด็ดเอากระยอดกับดอกมันนะครับเด้อมา ปั่นครับเอามาปั่น ช่วงนี้มันถูกกับถนอมอาหารไว้นะครับเนาะไว้กิน มือหน้าขาบหน้า พี่น้อยเอามาปั่นปั่นให้ละเอียดเลยนะครับใส่ข้าวซุกไปใส่เกลือไปครับดองไว้สามคืนนะครับเนาะ ดองไว้สามคืนก็เอามาเคี่ยวครับเคี่ยวให้น้ำมันงวด ตักไว้ตำน้ำพริกครับ เดี๋ยวพี่น้อยจะตำน้ำพริกให้พอนะครับเนาะ นะครับ น้ำผักพี่น้อยขนมาหลายขนาดพี่น้อยเนี่ยหลายขนาดครับนี่ครับเป็นกระทะใบบัวเลยนะครับเนาะ นี่ครับ มันเป็นแหมหนึ่งเมนูที่ลำสุดยอดนะครับ พี่น้อยเคี่ยวให้มันหอมๆไม่ได้ได้หอมขนาด เริ่มหอมแล้วครับ นะครับผักกาด ผักกาดดอก ผักกาดจอน จอนพอมันจอนมันดอกได้สักคำเดี๋ยวมันก็ล่วงก็ลอยเนาะครับเนาะ เก็บยอดอ่อนๆเก็บเอาแต่ดอกเหลืองๆมันก็ได้ครับถ้ามีนักมีหลาย เอามาแปลงน้ำผักไว้กินครับ เก็บไว้ได้เมินนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคอย ชมขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะพี่น้อยขอเวลาเคี่ยวน้ำผัก ก็เหมาะกันนะครับเนาะก็หอมวิ่งเงยๆแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วหอมขนาด ยิ่งเคี่ยวยิ่งหอมครับนะครับน้ำก็เริ่มงวดแล้วครับนี่ นะครับน้ำเริ่มงวดแล้วนะครับ แต่เอ๊ะก็ได้แล้วครับใจได้แล้วครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันครับเดี๋ยวพี่น้อยตำน้ำพริกให้พอนะครับเนาะ โอ้ยิ่งเคี่ยวยิ่งหอมครับ อ่ะ เคี่ยวน้ำผักแล้วก็เอาพริกมา แอนสูงๆให้มันหอมๆนะครับเนาะ ง่ายๆครับน้ำพริกน้ำผัก อ่ะตอนนี้ก็พอแล้วครับ พอ มามาตำกันครับอันนี้เป็นเม็ดบะแควนพี่น้อยปั่นไป ไปรับห้องแล้วนะครับเนาะไว้ใส่แกงจิ้นแกงอ่อม ตำใส่เห็นน้อยครับตำน้ำพริก น้ำผักนี่ใส่บะแควนเห็นนอ มันจะได้หอมๆครับ กระเทียมใส่ไปเลย ง่ายง่ายๆเนาะครับเนาะ ยากบะยากครับพอมีน้ำผักแล้วก็ อยากกินมาได้ก็เอามาแยกกินนะครับเนาะอันนี้พริกที่เราไปหินไปหิงตะกี้เนาะครับเนาะ ตำให้ละเอียดเลยครับ ง่ายง่ายๆครับน้ำพริกน้ำผัก อ่าตัวอีกกับพอนะครับ อันนี้เป็นน้ำผักที่ปี่น้อยเคี่ยวมาสดๆใหม่ๆนะครับเนาะ ยังฮ้อนๆอยู่เลยครับ มามาทำให้พอครับ ใส่ชูรสไปเหี่ยน้อยนะครับเนาะ พริกเตี๋ยวเขาตำไปตะกี้นะครับ นะครับ โซะเอาสูตรไปตัวเลย ง่ายๆนะครับเนาะเป็นเมนูพื้นๆเป็นเมนูบ้านๆ แต่ว่า มันอยู่กับคนเหนือเขามามันต่อได้มาได้บ่ฮู้นะครับเนาะ เป็นรสชาติที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นย่างให้กินแล้วก็ล้ำครับ แต่คนให้เข้ากันตอนนั้นแล้วครับเป็นน้ำพริกกะปิแล้วเนาะเอ้ยเป็นน้ำพริกน้ำผักแล้วเนาะครับเนาะ มันบ่ได้สักแก้วเนี่ยมันถึงอู้พิษๆถูกๆ <laughs> อ่า เนี่ยครับ น้ำปลาเกลือเพราะว่าเขาใส่ตอนที่เขาทำไปแล้วนะครับเนาะถ้ามันจืดมันจางกับแท่งกับเติมเอาไม่รู้ครับนี่ครับ เดี๋ยวครับผักจัดชุดผักเฮอนะครับเนาะนี่ครับ ผักป้อมบ้านเฮาครับผักป้อมใบหอมบ้านเฮาเอาลูกพะเยามาเสียงตะบะเดียวเหมาะขนาด ไปก็เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับน้ำพริกตาแดง กินกับหมูทอดก็ได้ถ้าจะล้ำแต้ๆกับปลาเสด็จจีนะครับเนาะ จะกินกับแคบหมูก็ได้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ อยากกินแบบนี้อยากกินเมืองเมืองแบบนี้มาร้านปี่น้อยขี้เหล้าเงี้ยวข้าวลำสาขาอำเภอสัตหีบ พร้อมมือบริการนะครับเนาะเปิดร้านทุกวันครับ แล้วปะกันที่ร้านครับสวัสดีครับ